ท่านผู้ชม โฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาเช้าวันนี้ มาลีเช้านี้ แถลง จนถึงเช้าวันนี้ ตามแนวชายแดนบริเวณทิศจังหวัดพระวิหารและจังหวัดอุดรมีชัยสถานการณ์จะสงบเงียบ แล้วก็บอกว่ากองกำลังกัมพูชายังคงยึดมั่นในจุดยืนแข็งแกร่งของรัฐบาล ประกาศปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง มาลี วันที่2แล้วเธอ เมื่อวันอาทิตย์ ตอนเย็น แถลงว่า กองทัพไทยจะรุกรานก่อน GBC ถูกไหม
ใช่ค่ะ
มีการอพยพคนสุรินทร์ ออกจากพื้นที่หมดให้ได้ภายในวันอาทิตย์และจะมีการลุกรานกัมพูชา ผ่านไปคืนนั้นไม่มีเมื่อวานนี้วันจันทร์ทั้งวันไม่มี วันนี้จนถึงตอนนี้เธอก็บอกไม่มี และเธอจะรับผิดชอบยังไงกับการที่แถลงวันนั้น มาลีว่ายังไงเมื่อเช้านี้
วันนี้ที่แถลงก็คือบอกว่าตั้งแต่เมื่อคืนจนมาถึงเช้าวันนี้สถานการณ์ตามแนวชายแดนบริเวณจังหวัดพระวิหารและจังหวัดอุดรมีชัยมีความสงบเงียบขณะที่กองกำลังของกัมพูชายังคงประจำการอย่างเข้มแข็งด้วยความระมัดระวังสูงสุดเพื่อปฏิบัติหน้าที่อย่างชัดเจนและครบถ้วนบอกกัมพูชายึดมั่นอย่างเคร่งครัดต่อเงื่อนไขข้อตกลงหยุดยิงสะท้อนถึงความมุ่งมั่นชัดเจนซื่อสัตย์รอบคอบไม่ลังเลไม่เปลี่ยนแปลงจุดยืนอันแข็งแกร่งของรัฐบาลกัมพูชารวมถึงกองกำลังติดอาวุธที่ปฏิบัติตามเงื่อนไขข้อตกลงหยุดยิงอย่างเต็มที่ด้วยความจริงใจเพื่อมุ่งสู่สถานการณ์ที่ดีขึ้นโดยเร็วที่สุด
นั่นมาอีกแล้วข้อกล่าวหาใหม่น้อง
กระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้รับข้อมูลว่ากองทัพไทยมีแผนจะโจมตีตามแนวชายแดนตั้งแต่บริเวณปราสาทตาเมือนปราสาทตาควายปราสาทพระวิหารไปจนถึงบริเวณอานแซะ
โจมตีการโจมตีนี้คาดว่าจะเริ่มในเร็วๆนี้ยังไม่หยุดเช้านี้เอาอีก
ก่อน บอกก่อนการประชุม GBC วันที่ 7 สิงหาที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียได้ข้อมูลมาว่ากองทัพไทยจะโจมตีค่ะ
และนั่นเท่ากับว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างร้ายแรงที่ทั้งสองประเทศได้ตกลงกันเมื่อ 28 กรกฎาคมที่กัวลาลัมเปอร์ มีอเมริกากับจีนเป็นพยาน กัมพูชาเฮ้ย ข่าวใหม่ป่ะเนี่ย
เพราะอันนี้พูดเหมือนเดิมเลยค่ะเรียกร้องให้ประชาคมระหว่างชาติช่วยยับยั้งฝ่ายไทย
เช้าวันนี้ยังแถลงอีก
ให้ยุติแผนการรุกรานแล้วก็บอกถ้าข้อมูลนี้เป็นความจริง และให้หันมาเคารพข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดเพื่อสันติภาพและเสถียรภาพตามแนวชายแดนของทั้งสองประเทศและภูมิภาคโดยรวม
ถ้าข้อมูลที่เป็นความจริงคือมันคืออาจจะไม่จริง ซึ่งมันไม่จริง คนเป็นโฆษกกลาโหมประเทศแถลงได้เหรอ นี่ มาลีเช้านี้ เหน็ดเหนื่อยกับเธอเหลือเกิน คิดว่าบางทีเนี่ยจะมาตอบเรื่องเดิมในรายวันมันก็ยากลำบากใช่ไหมน้อง
เดี๋ยววันนี้ค่ะเราก็ต้องโต้อีก
ฮะ
ในเรื่องเดิม
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
ฮะ
ข่าวใหม่หรือข่าวเก่าคุณผู้ชมถามข่าวใหม่ค่ะแถลงรอบเช้านี้เลย
แถลงรอบเช้านี้เลย มีเสียงสักนิดหนึ่งไหม เองไม่ได้ดูมาเหรอจริงๆฟังเสียงมันได้อารมณ์นะน้อง ฟังไม่รู้เรื่องหรอกให้ตายเองก็ไม่รู้เรื่อง แต่นี่ เห็นไหมสรยุทธโฆษกฮุนเซนโอ้โหใช่ ข้าพเจ้านี่แหละโฆษกฮุนเซน โปรดรับรู้เอาไว้ <laughs> น้อง โอ้โห ผมเนี่ยโฆษกฮุนเซน <laughs> ไอ้ที่บอกก็นำเสนอเขาทำไมอ้าวทำไมจะไม่นำเสนอ ใช่ไหม <laughs> ปล่อยไว้ทำไมอ่ะ <laughs> จริงๆอยากให้ตั้งเหลือเกิน
เป็นโฆษก
ใช่พร้อมเลย <laughs> น้อง
<laughs> เออ
จริงไหม <laughs> มีข้อมูลแบบนี้
<laughs>
<laughs> ฮะนี่ เห็นไหม ตาการตาเนี่ยตาการตาเป็นคนบอกผมเป็นโฆษกฮุนเซนนำเสนอข่าวฮุนเซน อ้าวทำไมเหรอ ใช่อยากเป็น ใช่ไหมน้อง ฮะ
รอเขาตั้งเลย
มันจะเป็นสิ่งที่ได้ทำเพื่อชาติสักครั้งในชีวิตจริงๆนะ <laughs> เอาไหน
เออ
ข้อกล่าวหาจากสื่อกัมพูชามาอีก อย่างที่บอกเวลานำเสนอเนี่ยดูวิธีการนำเสนอผมจะบอกว่าอ้างว่ากล่าวหาว่าตลอดเวลา
ค่ะ
อย่างเฟซนิวอีกแล้ว เฟซนิว อ้าง
แหล่งข่าวอย่างเป็นทางการที่เชื่อถือได้เขาใช้คำนี้ค่ะ
คือจะต้องใช้คำว่าเพื่อให้สร้างความน่าเชื่อถือให้ตัวเองเห็นไหม อ้างอิงแหล่งข่าวที่เป็นทางการที่เชื่อถือได้ คือ ถ้าของที่เชื่อถือได้ไม่ต้องมาบอก ไอการที่อ้างแหล่งข่าวเป็นทางการเชื่อถือได้บอกไว้เลยเชื่อถือไม่ได้ ทำไมต้องย้ำ จากข้อมูลของหน่วยข่าวกรองต่างชาติระบุว่าประเทศไทย
มีแผนใช้เครื่องบินโจมตีขนาดเล็กก็คือ AT-6TH ค่ะที่ติดตั้งระเบิดนำวิถีด้วย GPS ของเกาหลี ซึ่งมีความคล่องตัวและขนาดเล็กทำให้ง่ายต่อการโจมตีมากกว่าการใช้เครื่องบิน F-16 ที่มีความเร็วสูง ซึ่งจะทำให้กองทัพกัมพูชาไม่มีโอกาสใช้ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานเพื่อลอบสังหารสมเด็จฮุนเซนและสมเด็จฮุนมาเน็ต
ฮะ อันนี้เหรอ
บอกว่าเราจะใช้เครื่องบินเล็ก
เราเพิ่งบรรจุรู้สึกจะวันที่7ที่กองทัพอากาศประกาศอะ
AT6
ว่าจะบรรจุเป็นเครื่องบินขนาดเบาอะ เอาวันที่7ใช่ไหมให้กราฟิกขึ้นมา จำได้อยู่ ไหน กราฟิกขึ้นมาดิ กองทัพอากาศเขาประกาศจะบรรจุ แม่มันดูข่าว เพิ่งจะบรรจุเฮ้ย
ก็เลยบอกว่าเราอ่ะจะใช้เอามาลอบสังหาร ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเพราะว่ามันง่ายกว่าการใช้เครื่องบิน F-16 ในการมาโจมตี ระหว่าง F-16 กับ
คือ F-16 เร็วกว่าน้อง
ใช่
F-16 เร็วมากเลย
คือ F-16 นี่สมรรถนะสูงมากนะคะศักยภาพสูงมาก
แป๊บเดียว
ถ้าเทียบกับไอ้เครื่องบินโจมตีขนาดเล็กที่ว่านี้ค่ะเขาบอกเราอ่ะจะเปลี่ยนไปใช้อันนี้
นี่ไง คือ คงอ่านข่าวอะ น้อง กองทัพอากาศเตรียมจะบรรจุ AT6 8 เครื่อง7 สิงหาคมนี้ ใช้ในภารกิจการโจมตีทางอากาศลาดตระเวนตรวจการในพื้นที่ชายแดนอันนี้เป็นข่าวที่กองทัพอากาศแถลงเมื่อ 2-3 วันก่อน
ค่ะ
คงอ่านข่าว แล้วก็นอนหลับไปไง
แล้วก็ฝัน
ฝัน แล้วถึงเวลา เป็นเรื่องเป็นราว ว่าจะใช้เครื่องบินนี้
แทน F-16
เข้ามาโจมตีพ่อ
กับ
ฮุนเซน
ลูก
กับลูกก็คือคุณมาเน็ต เอาเฟซนิวนี่บอกว่ายังไง
นี่ไงคะเขาอ้างอิงว่าตามข้อมูลจากหน่วยเขา
เขาอ้างว่าหน่วยข่าวกรองต่างชาติด้วยนะ
แต่จริงๆเรานี่ประกาศแบบโปร่งใสเปิดเผยเลยค่ะ
ประเทศไทยได้รับเครื่องบิน8 ลำ คือเปิดเผยเขาแถลง
และ ระเบิด200ลูก
อันนี้เติมละ รวมทั้งเครื่องบินประเภทอื่นอีก4 ลำเมื่อ 29 กรกฎาคมปีนี้
เพื่อนำไปซ่อมบำรุงและจัดซื้อระเบิดจากเกาหลีใต้
ระเบิดเหล่านี้
มีความสามารถและอันตรายสูง
เนื่องจากมีระบบนำทางด้วย GPS
ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำตามแผนของกองทัพอากาศไทย
การใช้เครื่องบินนี้นี่เป็นตุเป็นตามากกันเนี่ย
จะมีการทดสอบครั้งแรกที่เขาพระวิหารเพื่อประเมินประสิทธิภาพ
และตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคือเมื่อวานนี้
ไทยจะรอผลการศึกษาจากแนวรบตามแนวชายแดน
ถ้าไม่สามารถยึดครองพื้นที่ทั้ง 8 ได้
ไทยจะใช้เครื่องบิน AT-6TH โจมตีขนาดเล็กบินออกจากจังหวัดตราดเพื่อหลบเลี่ยงความสนใจจากกองกำลังป้องกันชายฝั่งกัมพูชา จะรอข้อมูลตำแหน่งจากหน่วยข่าวกรองภายในกัมพูชาเพื่อระบุที่ตั้งบ้านพักของสมเด็จฮุนเซนและฮุนมาเน็ต
และเมื่อได้ตำแหน่งแล้ว
จะใช้โอกาสนี้ยิงระเบิดเพื่อลอบสังหารให้สำเร็จในครั้งเดียว
คือแต่งนิยายว่ะ เฟซนิว อันนี้จะเรียกว่าเป็นเพื่อนสื่อยังไม่กล้าเรียกเลยเนี่ย คือยังไง
คือเดี๋ยวเราอะจะใช้เครื่องบินบินออกจังหวัดตราด
นี่ เอา story นี่คือบินออกจากจังหวัดตราดบินออกทะเล เหมือนกับว่าคิดไงเฮ้ยทำให้เขาไม่คาดคิด
หลบเลี่ยงความสนใจ
บินออกไปทะเล
จากกองกำลังชายฝั่งไง
บินออกไปทะเลจะได้ไม่หลบเลี่ยงความสนใจแล้วยังไง
ค่ะ ระหว่างบินก็รอข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองที่อยู่ในกัมพูชา
เพื่อระบุที่ตั้งบ้านพักสมเด็จฮุนเซนและฮุนมาเน็ต
แล้ว
ด้วยระบบนำทาง GPS
ค่ะ
หมายถึงว่าที่ตั้งบ้านพักของทั้งคู่ คือไม่ต้องเข้าไปแล้วเขาอยู่ในเมืองไทยเขาระบุได้ อยากจะดูไหมชาวเน็ตไทยอ่ะ วิมานสีชมพูอ่ะ เขาระบุพิกัดแล้วไม่ต้องเข้าไปอยู่ตรงนั้น ดูที่นี่ก็ตำแหน่งพิกัดชัดเจนเลย ภาพอ่ะ บ้านอ่ะ อยู่กลางเมืองเลยนั่นน่ะ <laughs> น้อง
คุณผู้ชมบอกว่า
อะไรนะ
ไม่ได้นอนแล้วหลอนไปเอง
<laughs> ฮะ เพื่อเราที่ตั้งบ้านพักสมเด็จฮุนเซนและฮุนมาเน็ต เมื่อได้ตำแหน่งแล้วจะใช้โอกาสนี้ยิงระเบิดเพื่อลอบสังหารที่สำเร็จในครั้งเดียว คือ ตอนนี้เนี่ยเขามีข้อตกลงหยุดยิง ถูกไหมน้อง จริงๆ ข่าวนี้ จะมีคนไทยจำนวนมากอันนี้เนี่ยจะลดความสูญเสียในหมู่ประชาชนเลย และทหาร เพราะคนไทยจำนวนมากอยากให้จริง แต่มันไม่จริง
นี่ไง
คนไทยจำนวนมากอยากให้จริง เอาเฉพาะบ้านสองหลังนี้เป็นอันจบเลยยุติ เหมือนกับคุณยายที่แกเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเป็นคนไทยแต่มีญาติ เป็นชาวกัมพูชา
ค่ะ
และยังอยู่ในนั้นลูกสาวก็อยู่โทรศัพท์มาบอกเลยนะ
โทรมาเล่าอะค่ะไอ้เรื่องที่ว่าถ้าไม่กลับอะหรือถ้าเกิดใครไปโพสต์อะไรว่าตามหา ผู้ชายในบ้านว่าออกไปรบแล้วหายไปถ้าใครไปโพสต์แบบนั้นหรือว่ารัฐบาลจะโดนยึดที่ทำกินจะถูกจับไปติดคุกอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็กลัว
ที่สำคัญ ขนาดคนกัมพูชาคุณยาย ยังบอกเลยเขาบอกเลยนะ หรือตัวคุณยายนะ เดี๋ยวฟังอีกทีมีให้
มีค่ะมีเสียง
ที่บอกว่า มันตรงกับสตอรี่นี้เลยไม่รู้ไฟฝันเรื่องนี้หรือเปล่า หรือไม่ก็ดูเมื่อเช้าเลยไปจินตนาการขึ้นมานะ
น้องทางประเทศเขมร อันโทรมาบอกว่าอันพี่น้องตายเบิดแล้วคันว่าไปเป็นทหาร เขาก็คือเขาก็จับไปเป็นสินะผู้ใดบ่ลงไปเขาก็สิยึดพื้นที่ยึดนะยึดให้ยึดหน้าบ่ให้สัญชาติเขมรอีกก็ย่านไปฮอดก็ไปสวมเครื่องแบบทหารไอ้พวกที่หนีมาแต่เห็นเคยมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนั่นนะมันสิจับข่าวของเขมรนะมัน ผู้ใดโพสต์ลงหยังก็มันคือสิ จับ ติดคุกติดตารางประณามว่าไอ้รัฐบาลบ่ดีจังซี่ซั่นมันสิจับอีกมันสิจับครอบครัวอีกเลยนี่ โดนจับขังคุกจักสิขังคุกหรือจักสิปาดคอเล็กเขมรเนาะย่านเขมรเชื่อใจบ่ได้บ่คือคนไทยเด้ตอนเช้าเขาเว้าแบบนี้ช่วงบ่ายเขาเว้าแบบใหม่เขาแบบ รับเลย มันเชื่อถือบ่ได้เขมร นี่บ่แม่นคือคนไทย คนไทยเชื่อถือได้คนเขมรเชื่อถือบ่ได้ดอกเบิ่งข่าวของเขมรเนาะเขมรบอกว่าให้ไปบอมใส่บ้านสีชมพูของฮุนเซน บ่มีปัญหาจบคันว่าฮุนเซนตายแล้วจบแต่สายเลือดก็คือถึงอย่างเดียวเป็นห่วงอย่างเดียว
เป็นห่วง
บ่มีปัญญาซอยเขาได้
สตอรี่มันตรงกันเห็นไหม
อืม
บางทีเช้าๆก่อนจะแถลงเคลิ้มๆ อาจจะไม่ได้นอนไง ฟังเข้าหูปุ๊บเรื่องราวมันเกิดจินตนาการเลยเฟซนิวนำเสนอเลยน้องบอมบ้านฮุนเซนทีเดียวจบเลย
เออหรือว่าฟังคุณยาย
แหล่งข่าวนี้หรือเปล่าเปิดเสียงแว่วๆสถานีจากประเทศไทย
อืม
นี่ไงบอมบ้านฮุนเซนทีเดียวจบเลย
ก็เลยเนี่ยค่ะ Fresh News รายงานเลย ว่าเราจะเอาเครื่องบินไปทิ้งระเบิดที่บ้าน
และท่านผู้ชม มันมีอยู่ในโลกนี้เนี่ย ที่เขาที่ออกมาบอก จริงๆเราสามารถจะบอกได้ไหม ขอแถลงว่า อย่างมาลีเงี้ย แหล่งข่าวของเรา กองทัพไทยเตรียมจะโจมตีเราขอเรียกร้องให้นานาชาติหยุด มันยังไม่เกิด แหล่งข่าวระบุว่า อาจจะมีการเอาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่ยังไม่ได้ส่งมอบไปตอนนี้ไปซื้อติดจรวดจากเกาหลีใต้ เอามาโจมตีบ้านฮุนเซนกับฮุนมาเน็ต มันยังไม่เกิด ต่อไปเราบอกได้ไหม แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ รายงานว่า สมเด็จฮุนเซน จะเดินฝ่าแนวกับระเบิดที่ลูกน้องตัวเองวางเอาไว้เข้ามาที่ชายแดนที่สระแก้ว แล้วเข้ามายืนชี้หน้าด่าอะไรอย่างนี้ได้ไหม ขอให้นานาชาติช่วยหยุดฮุนเซนหน่อยเถอะ เขาบ้าไปแล้วอย่างนี้เราได้ไหม คือ มันต้องมีหลักฐานเชิงประจักษ์อะ
ใช่ไม่ใช่พูดขึ้นเองแล้วก็อ้างอิงว่ามันเป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้
ได้ไหม
ได้ไหมเราบอกเรามันมีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้
หรือไม่เราก็บอก ขณะนี้ขอให้นานาชาติช่วยหยุด กัมพูชาทีเถอะเพราะเรามีแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้นี่แถลงโดยโฆษกกระทรวงกลาโหมนะสมมุตินะ
อืมค่ะ
ว่าผู้บัญชาการรบของกัมพูชาขณะนี้คือสมเด็จฮุนเซนบ้าไปแล้ว แหล่งข่าวเรายืนยันว่าสมเด็จฮุนเซนบ้าไปแล้วขณะนี้ กลายเป็นคนติดโซเชียลอย่างหนักตื่นมาหรือเวลาหลับก็ละเมอ คาดว่าจะเกิดจากสาเหตุว่าไฟดูดตอนชาร์จแบตโทรศัพท์ เราแถลงได้ไหม ให้นานาชาติหยุดอย่าปล่อยให้สถานการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น มันทำไม่ได้ใช่ไหม มันทำได้ไหม ฮะ ว่าผู้บัญชาการบ้าไปแล้ว แหล่งข่าวของเรายืนยันแน่นอน เขาได้เตรียมการจะทำ1 2 3 4 5เขาไม่ใช่ ได้ไหมมันแถลงไม่ได้นะ ฮะ
ไม่ได้
ฮะ
ใช่ไหมคะ
คือ อ้างแหล่งข่าวแล้วก็บอกว่ามันจะเกิดแล้วเรียกร้องนานาชาติหยุด เราก็จะแถลงเลย เรามีแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ว่า สมเด็จฮุนเซนขณะนี้ ได้เสียสติไปแล้ว อันเนื่องมาจากการติดโซเชียลอย่างหนักแล้วชาร์จแบตโทรศัพท์ถูกไฟดูดเวลา 2:15 น.แล้วมีอาการชักจากนั้น ต่ออะไร จากนั้น แหล่งข่าวได้ยินแต่ว่าสมเด็จฮุนเซน ได้หมดสติไปชั่วขณะหลังจากแบตโทรศัพท์ดูด และได้ลุกขึ้นมากลางดึก ตอน 3:28 น.จากนั้น ได้บัญชาการว่าเอาตัวเราไปที่สระแก้วเดี๋ยวนี้ เพื่อเราจะเอา BM21 ไปยิงใส่ ประเทศไทย เราแถลงได้ไหม ก็มีแหล่งข่าวเหมือนกัน มันแถลงไม่ได้ถูกไหมน้อง ฮะ
โอ้ยเนาะ
แล้วสตอรี่เนี่ยมันจริงเลยนะ
อืม
ติดโซเชียลไหม
ติดค่ะ
ชาร์จแบตไว้ที่หัวนอนไหม
ชาร์จค่ะ และโดนไฟดูดไหม
มันมีข่าวไฟดูดต้องเยอะแยะถูกไหม ชาร์จแบตอะไม่รู้ใช้สายจริงหรือเปล่าไง ใช่ไหม
เจ็บท้อง
ไหน น้องเป็นอะไร นี่ไงโฆษกคุณเซนอยู่นี่ไง <laughs> ฮะ
เออ เออ
คืออยู่ดีๆสามารถอ้างแหล่งข่าวเป็นตุเป็นตะ แล้วแถลง
ค่ะ
มันได้เหรอ
ไม่ได้ไงคะ
มันต้องมีหลักฐานเชิงประจักษ์ถูกไหม
ใช่ไม่ใช่พูดขึ้นมาไม่ใครพูดอะไรก็ได้ นี่ไง ชาร์จแล้ว
พร้อมภาพหลักฐานเลยนี่คือหลักฐานที่เราขอแสดงให้ประชาคมโลกได้เห็นว่า เขาบ้าไปแล้ว เขาไม่สามารถเป็นผู้นำ ดูเถอะผู้นำที่ไหนในโลกเสียบชาร์จแบตขนาดนี้ ฮะ น้อง ใช่ไหม ฮะ
โอ้ย
คือใช้คำว่าเป็นตุเป็นตาน้อง
อืม
ฮะ มาลี เธอสามารถที่จะแถลงได้ขนาดนั้น เดี๋ยว จะขอให้โฆษกกลาโหมของเราใครนะยังไม่มีใช่ไหม
ของเรามีที่เป็น
โฆษกกลาโหมที่สมน้ำสมเนื้อสักหน่อย
เหมือนมีสองท่านนะคะใช่ไหมที่มีเป็น
ฮะ แถลงบ้างน้อง
เดี๋ยว
มันทำไม่ได้
ท่านไม่ค่อยแถลงเอาโฆษกกองทัพบกไหมคะ
มันทำไม่ได้น้อง
พลตรีวินไทย
<laughs> มันทำไม่ได้ อ่ะถ้าพี่เบิร์ดพอไหว
เสเบิร์ด
ไหน หยุดออกข่าวมันก่อนนี่ทำไมถึงจะหยุดบ้า มันเป็นความบันเทิงมากเลยการนำเสนอข่าวฮุนเซนน่ะ แล้วไม่ต้องไปเติมแต่งเลยสิ่งที่ฮุนเซนพูดสิ่งที่ฮุนเซนทำสิ่งที่ฮุนเซนเขียน มันเป็นประเด็นทั้งนั้นเลยบ้าไปแล้ว น้องจูโจ ยกตัวเองว่าเป็นไก่ย่าง5 ดาวมีที่ไหน
นายพลเหนือ
นายพล5 ดาว
นายพล5 ดาวไก่ย่าง5ดาวค่ะ
พี่พูดอะไรไป ฮะ
ยกตัวว่าเป็นไก่ย่าง5ดาว
พี่พูดไปเหรอ
พูดค่ะ
พี่พูดไปเหรอ ฮะ <laughs> มันเป็นไปได้นะน้องไฟดูดอะ แล้วหมดสติไปตอน 2:25 น.นิ่งสนิทอยู่เลยแล้วถึงเวลาตอน 3:29 น.รู้สึกตัวขึ้นมาลุกเดินแบบผีดิบอ่ะ อันนี้มัน fake news ไงสมมติไงน้องนึกออกใช่ไหม
วันนี้วันเกิดพอดี
เราแถลงได้ไหม แล้วหลักฐานดูเถอะตอนนั่งเนี่ยภาพนี้คือหลักฐานว่าตอนถูกไฟดูดแล้วลุกขึ้นมาหน้าเงี้ย เห็นไหม
หน้ายังไงนะคะ
พอแล้วทำได้ครั้งเดียว ภูมิกับสรยุทธ์มาเอง
คุณผู้ชมบอกว่าขำไม่ไหว
อะไร ขำอะไร ผมกำลังจะสื่อสารว่า คุณจะมาอ้างแหล่งข่าวว่าไทยจะทำอย่างนั้นอย่างนี้หลักฐานอยู่ตรงไหน แล้วแถลงเป็นเรื่องเป็นราวว่าให้ไทยหยุดแล้วขอให้ อะไรนะ นานาชาติเข้ามาห้ามด่วนเลย
ช่วยยับยั้งไทยโดยทันทีให้ยุติแผนการรุกรานนี้ถ้าเป็นความจริง
พี่ถึงบอกไงว่าเดี๋ยวผมก็แถลงบ้าง กองทัพกลาโหม ให้ผมเป็นโฆษกไหม ฮะ ผมพร้อมจะบ้านะ เอาไหม
แถลงโต้กับมาลีทุกวัน
แถลงโต้เลยโฆษกกลาโหม ไม่เป็นทางการก็ได้ ไม่รับตำแหน่ง ไม่รับเงินเลยทั้งสิ้นเลย จะแถลงโต้เลย กลางคืนจะหลับไปแล้วก็ตื่นมามีสตอรี่ทุกเช้าเลยผมแถลงพร้อมกัน7 โมงเลย ดีไหม ไม่งั้นก็ฝากแพรรี่
อ๋อคุณแพรรี่ไพวัน ท่านั้นก็ได้อยู่นะคะ
โอ้อันนั้นใช้ได้เลย <laughs> ไหน
เอ้ย <coughs>
ติดตามตลอดนะครับแต่อยากให้ได้สาระมากกว่านี้ เนี่ยโคตรสาระเลย ข้อกล่าวหาเขาเมื่อเช้านี้คืออะไร
บอกว่าเรามีแผนจะโจมตีเขาค่ะบริเวณปราสาทตาเมือนตาควายแล้วก็พระวิหารไปจนถึงอันเซก็คือช่องอานม้า ก่อนที่จะมีการประชุม GBC วันที่ 7 เรามีแผนจะโจมตีแล้วเขาก็บอกว่าให้ประชาคมระหว่างประเทศช่วยกันยับยั้งเราทีแล้วก็ขอให้เราเคารพข้อตกลงหยุดยิง
ข้อที่หนึ่งคำสั่งอพยพคนสุรินทร์ก็ไม่มี
ใช่ตั้งแต่ตอนนู้นน่ะบอกเขา
วันอาทิตย์อ่ะ
ค่ะ
ข้อที่สองผ่านไป3 วันวันอาทิตย์วันจันทร์วันนี้วันอังคาร
ค่ะ
ก็ไม่มี แล้วยังแถลงอีกอ้างแหล่งข่าว ผมก็บอกว่าระดับนานาชาติเนี่ยเขาอ้างแบบนี้ได้ใช่ไหม สาระก็คือบอกถ้าอ้างแบบนี้ได้ ผมก็สามารถจะอ้าง ไปได้หมดเหมือนกันว่า บ้าไปแล้ว ใช่ไหม อ่ะ
แล้วก็ล่าสุดที่สื่อ
มีอีกเรื่องหนึ่ง
Fresh News ของกัมพูชารายงานก็คือเราจะเอาเครื่องบินขนาดเล็ก AT6TH เนี่ย ไปยิงโจมตีบ้านฮุนเซนกับฮุนมาเน็ต
ท่านผู้ชมบอกปลั๊กไฟไม่มีมอกประเด็นไม่อยู่ที่ปลั๊ก มันจะอยู่ที่สายอ่ะ ของจริงเปล่า ใช้ของจริงเปล่าของจริงแพงนะ สายถ้าเกิดเป็นสายไม่ใช่ของจริงไอ้สายชาร์จน่ะ อันตรายนะ
ค่ะถึงกับชีวิตได้
ใช่ไหม
ค่ะ ไฟรั่วไฟดูดไฟไหม้
อ่ะ